สวัสดีครับ ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกันวันนี้ 18 ตุลาคม 2563 ครับ คลิปนี้จะมาชวนคุยและเล่าให้ฟังครับ สมมตินะครับ ถ้านายกรัฐมนตรียุบสภานะครับ หรือลาออกนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะยังใช้ได้ต่อไปหรือไม่ได้ครับ อันนี้น่าสนใจมีคนถามเหมือนกันครับ ชมรายละเอียดครับ เกี่ยวกับการดำเนินการด้านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ มีกฎหมายรับรองนะครับ กฎหมายรับรองก็คือ พระราชบัญญัติการจัดประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม พ.ศ. 2562 ฉะนั้นในเมื่อเรื่องนี้มีกฎหมายเป็นกฎหมายนะครับ ไม่ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาล ก็ต้องดำเนินการด้านนี้ตามพรบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการจัดสวัสดิการแห่งรัฐ การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอะไรทำนองนี้ก็ยังคงมีอยู่ต่อไป ไม่เกี่ยวกับว่าใครเป็นรัฐบาลนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่านายกรัฐมนตรีวันนี้ถ้าเกิดท่านสั่งยุบสภา หรือไม่ท่านลาออก บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ใช้ได้ต่อไปครับ เพราะเป็นกฎหมายครับ สวัสดีครับ